เก็บความเป็นธรรมชาติมาฝากทุกคน ดูธรรมชาติ ก็เรียกอะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรขี้ ตะไคร่บ้าน หญ้าเฟิร์นมอสเป็นไง มันเป็นเฟิร์นเป็นมอสอ่ะเนาะ ฝรั่งเขาเรียกอะไรพิกมอสบอกหรือยังไงเนี่ย เห็นสวยเราไม่ดูเลยนี่เนี่ยความเป็นธรรมชาตินี่ เสน่ห์ ความเป็นธรรมชาติมาฝากทุกคนนี่ เสือปอพเนจร หมอนหมิ่นเข้าป่าไป เห็นอะไรที่สวยก็เอามาฝาก ถึงลำบากก็ทนเพื่อคนดู ยังไงก็จะสู้ เพื่อคนดูทุกคนครับ ให้ดูเพื่อความสวยงามนะครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจ ไม่คิดอะไรมาก ชีวิตคนก็ต้องมีการรีแลกซ์นะครับ ต่อสู้กับการงานมา บางครั้งก็ต้องปล่อยวางเพื่อพักผ่อน ทั้งกายาและหัวคิดความรู้สึก ก็พยายามจะนำไปฝากทุกท่านนะครับอันนี้ป่า จริงๆนะครับป่าจริงๆเมื่อกี้ยุงรุม ก็เลย ทากจะมีหรือเปล่าเนี่ยดู ลุ้นว่าจะมีทากไหม <laughs> มันมีฝนมาแล้ว ตรงนี้มันก็มีอะไรมันมีน้ำอะไร ต้นอะไร น้ำอะไรสักอย่างนี่นะ ดูดีๆเนี่ยมันก็น้ำลองดูดีๆทุกคน แปลกเลยนี่ มันขึ้นจุดจุดเนี่ยมันมีสาม มันมีลูกพี่มันนี่ ลูกพี่มันก็มีสมุนมันให้ดูนะ เดี๋ยวนี้มันไม่เขาเรียกอะไรนะ อันนี้มันจะมี มันมีหนามอยู่ตรงกลางแล้วข้างๆมันจะมี ลูกคู่มันหรือยังไง มีเยอะนะมาเจอมันแปลกๆมันก็เป็นธรรมชาตินะเราบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเราไม่ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น ก็เก็บไปฝากนี่ มันเหมือนน้ำสะคอมแต่ก็ไม่ใช่นะ อะไรสักอย่างนี่นะ เอาให้ดูให้ดูให้ดูทุกคน มีกับทุกจุดนะนี่นะ มีเป็นคอเป็นไอ้นั่นไป เป็นจุดไปสามนี่ตัวที่มันแก่แล้วสาม อันนี้ก็สามเหมือนกัน 3 4 5แล้วก็มี แต่หลักๆก็คือสามนี่ มันจะมีไอตัวตรงกลางมันจะมีหนามของมันด้วยนี่ มีนกมาทวง คือมันคงก็มีอะไรแปลกๆมามันก็ตาม ธรรมชาติของสัตว์นะ มันมีการร้องให้สัญญาณกับพรรคพวกหรือว่า มีสิ่งแปลกเดินมาพูดคนเดียวอยู่ในป่าด้วย อันนี้ดูน้ำ เก็บมาฝากนะนี่ ความเป็นธรรมชาติมันมีอะไรหลากหลาย ให้เราศึกษาให้เราดู ไป ปล่อยวางบ้างในเรื่องของ เวียกงานท่านนะเอาเบิ่งธรรมชาตินะจักหน่อยเนาะ นำมาฝากกันนะครับเป็นระยะระยะมาเจอตรงนี้นี่กล้วยไม้ดิ ไม้กล้วยไม้ นี่ต้นอะไรนี่ตรงนี้ ตัวนี้มันรู้สึกจะเป็นอยู่กับต้น เดือยไก่บ่ ต้นมะเดือยไก่ พื้นถิ่นนะเดือยไก่แต่ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ โอ้มันก็มีศิลปะของมันนะเดือยไก่นั่น มีโกนบอกเลย โกนเนี่ยมองดีๆมันน่าศึกษาข้างในมันอาจจะมี ความอันตรายหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ น่าศึกษา <laughs> น่าพิศวงด้วยหรือเปล่า นะครับนำไว้ฝากนะเก็บความเป็นธรรมชาติ หลากหลายนี่กล้วยไม้นี่ ยังไม่เป็นดอกนะ มีกล้วยไม้แล้วก็มี อะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็สวยเลยนี่ เขาเรียกอะไรนี่ คือไม่ใช่พืชชนิดหนึ่งเป็นพืชนะต้องอาศัยอย่างอื่น หัวใจทศกัณฐ์หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ คงจะมีดอกสวยอยู่ด้วย ดูท่าแล้วนี่ นะ ขึ้นมาฝากให้ดูให้ชมนะชมชัดๆความสวยงาม ธรรมชาติ ฝากทุกคนนะครับ เสือปอจะเดินไปเรื่อยเลย มันจะเป็น ลักษณะลานหิน ก็เป็นภูเขาเลยนะแต่ไม่สูงเป็นลานหิน เป็นดานแบบนี้เขาเรียกเป็นดาน ดานลานหิน ไม่เจอดู เห็นไหม มันมีแหละนะในธรรมชาติแต่ว่า ก็หาดูยากนะนอกจากในป่าลึกๆนี่ ป่าลึกจริงๆป่าที่อุดมสมบูรณ์ทั้งอย่างนี้ ว่าได้นั้นเป็นพันพันหนึ่ง ลูกว่าพันหนึ่งพันลูกสีเขียว ผลสีเขียว เอาให้ดู เดี๋ยวจะลองชิมดูมันจะมีสุก นี่แหละที่ทีมงานก็พามาก็จะมา ดูไอ้ถ้าไอ้นี่สุกนะ ถ้าผลไอ้นี่สุก มันจะมีสัตว์ หลายๆอย่าง บาง มันมีบางมากินก็ยังว่า บางใหญ่บางน้อย แล้วก็มีอะไรหลายๆ อย่างสีสัน กระรอกอีเห็นอะไรประมาณนี้แหละ ตามเข้ามาแล้วก็เลยมาเก็บธรรมชาติให้ดูละ เสือปอก็พเนจรไปเรื่อยนี่แหละนะครับ แต่ที่สำคัญคือ พเนจรไปที่ไหนก็พยายามเก็บความเป็นธรรมชาติสวยงามไปฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังแรงใจกัน ติดตามกันด้วยนะครับ เอา นกอะไรอยู่ไหน โอ้ย พูดอยู่คนเดียวนี่ กลางป่าจริงๆ เนี่ยมีคนเนี่ย อันนั้นก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เสือปอ เสือปอพเนจรนะครับ จะนำแต่สิ่งที่ดูแล้วสบายใจ ดูแล้วสวยงามมาฝากกับทุกคนครับ ไม่มีอิงด้านอื่น อิงแต่ความจริงใจ มอบให้กับเพื่อนๆ ทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ